สำหรับวันนี้ก็อยขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทเม่อในการเจริญาาธรรมมฐานเมื่อวันก่อนได้พูดเือาการขอเจริตหกบรรดาท่านพุทธบริษัททราบแล้ววันนี้ก็จยาขอแนะนำจักรข้อเจริญอิราคาจริตเป็นจริตเบื้องต้น ที่องสมเด็จพระุทสุบรมศาสตร์สนดารงแนะนำไว้แต่ว่าก่อนที่จะรับฟังจริตด้วยกันแนะนำใดๆก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งจิตสงบเป็นสมาธิโดยกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ลายใจเขา้ารู้อยู่ให้ใจเขา้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกโดยแต่ว่าลมหายใจนี่ขอยยึดบ,บังคับใจกลแใ้ใจเข้าสั้นนี่ยาวเบาเรื่องแรงก็ปล่อยไปตามสภาพเป็นแต่เพียงว่าให้กำหนดรู้อยู่เป็นการคุมสติสัมปชัญญะแล้วก็ในขณะที่รับฟังตั้งใจรับฟังแล้วก็คิดตาม ตามแบบฉบับบรรดาพุทธบริษัทในสมัยองค์สมเด็จตัสม,มาสมุภเทธเจ้าท่านรับฟังด้วยท่านคิดตามด้วยพิ่เจรนาไปด้วยนั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบจึงได้พากันบรรลุมรรคผลโดยขับลันถ้าว่าจะฟังกันเพียงแค่จำก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมันเป็นเพียงแค่สัญญา และการแนะนำกันเท่านี้หรือหวังว,ง,วงว่าจะพอต่อไปก็ฟังใจริดเฉพาะอย่างยิ่งราคาเจริตคำว่าราคาจริตแปลว่าจิตเป็นเครื่องร,รักสวยรักงามราคาจริตอย่าไปตีความหมายว่ามักมากในกามกุณไม่ใช่าายอย่างนั้นความจริงเป็นการรักสวยรักงามโดยเฉพาะ การจะแต่งเนื้อแต่งตัวก็ต้องสวยเรียบร้อยผ้าสะอาดบ้านสะอาดวัตถุสะอาดจิตใจชอบความสะอาดปลูกพันอยู่ในสิ่งที่เป็นความสะอาดอย่างนี้ก็ดรียว่าราคาใจถ้าจิตก็เราตกอยู่ในอำนา,าจของราคาจริตมันก็เป็นปันจจัยของวัตะเพราะว่าเป็นเครื่องผูกพันอยู่กับโลก เ็นว่าโลกทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างของโลกสะอาดน่ารักสวยสดงดงามใจเราก็จมอยู่กับโลกถ้าคำว่าโลกแล้วหาที่สุดนี้ได้โลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกไม่มีความสุขโลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์โลกเป็นอนัาตาหาที่สุด ความหาที่สุดจุดหมายปลายทางของโลกไม่ได้ใ่เมื่อไปหาที่ยับยัง้งหาที่หยุดไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปเต้นไปมันก็มีแต่ความหลับเหน็ดเหนื่อยหาจุดจบไม่ได้มันก็เป็นความทุกข์ถ้าเราไปจิตเราไปติดอยู่ในอารมณ์ของความทุกข์คือนโลกเราก็จะมาเกิดกับโลกใหม่เป็นอันว่าการเกิดก็เราไม่มีที่สุด ไม่มีการพักจากความทุกข์พโองสมเด็จตสมมาสมุทธเจา้าจึงแนะนำให้มันดาเจ้าพุทธบริษัทนอันดับแรจจกจับจุดไว้จุดหนึ่งคือราคาจริต <c oughs> ที่เป็นปัใจจัยให้ตๆๆิดอยู่ในความทุกข์รักสวยรักงามโดยให้พิจรารณาตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานข้อจริตนี้พระพุทธเจ้าให้กรรมฐานมาสิบเอ็ดอย่างเป็นคู่กลับกับราคาจริตนั่นก็คือหนึ่งกาย,ยกตตานุสติให้พิจารณาร่างกายเป็นอาการสามสิบสองตามความเป็นจริง ว่ามีผมขนเล็บปันหนังเนื้อจับไตใต่ปอดทหารใหม่อ้าเก่าจาระปัสวะน้ำเนือดําเหลือน้ำหนองเปน็นต้นและองค์สมเด็จพระทศสันก็ทรงแนะนําให้ใช้อาสุภรรมฐานอีกสิบอย่างรวมเป็นสิบเอดอย่างนี้กันคือเครื่องตัดความรักเพือตัดความไข่ในความสวยสดผดงาน นี่เป็นฐานกรรมฐานคู่ปรับขอราคาจริงนี่ถ้าจิตเราเห็นว่าอะไรมันสวยเห็นคนสวยเห็นสัตว์สวยเห็นว่าถุกสวยเราก็มานั่งค่ายคนต่างความ,มจริงจริงถ้าถุสวยนี่ไม่สำคัญน,นักสำหรับคนเห็นคนสวยนี่เป็นเรื่องอร้ายมาก เป็นอารมณ์ติดดังนั้นองค์สมเด็จตุสมมาสมุทัยเจ้าให้พิจารณาว่าคนที่เรารักหรือว่าร่างกายของเรามีอะไรเป็นสําคัญมีอะไรเป็นเครื่องทรงตัวร่างกายของเรามีอะไรบ้างมีผมให้เจ้าเกียรติว่าผมของเราเนี่ยมันตกตกรกปลเสะอาด าเราจะไม่สะไม่สาไม่วีมไม่สำคามสะไม่ทำความสะอาดไม่กี่วันมันก็เป็นสาะเป็นสางถ้าไม่วีปล่อยมานรบกรงดังมันก็มีสภาพน่าเกลียดนี่มาเป็นเช่นนี้เราจะว่าผมมันสวยจริงจริงไหมเลือแค่จริงๆของผมไม่มีอะไรสวยเลยถ้าปล่อยมันตามปกติมันก็ยุ่งจะยุ่งจะเยือไม่น่ารัก แล้วเราโยปล่อยให้เหงื่อนายจับรากผมไม่ท้าไม่ทีวักนก็เหม็นสาบเป็นสางนี่ที่เราเข้าใจว่าสวยก็เพราะปัหลงผิดของกิเลสถ้าใช้ราคากิเลสเข้ามาจับใจบงังความจริงของจิตมาเป็นขนและฟันหนังเนื้อกหอมันกันเมื่อสรุปแล้วทั้งร่างกายของเราทั้งร่างมีจุดไหนสวยสะอาดบ้าง ที่มันสวยจริงๆสะอาดจริงๆมันอยู่ตรงไหนหนังกำพร้าที่เราเห็นว่าสวยผิวขาวบ้างผิวดำบ้างผิวเลียงบ้างผิวเหลืองบ้างผิวโนอนบ้างเรานิยมงกันมาสวยจะเลือแท้ของหนังจริงๆถ้าไม่อาบน้ำผสมสามวันล้าก็มานั่งดูคาณสภาพว่ามันสวยตรงไหน มันจะเกิดกลางบริเวณเอือกไตฝนละอองจะไม่ได้ความสุขสกบที่ไม่ต้องหาสวยไม่ได้ถ้าเราลอกหนังเข้าไปทังเนื้อเลยดูกันไม่ได้เลยถ้าปราศจากหนังแค่นิดเดียวหมดความงามยิ่งที่เราจะเห็นว่างามอยู่ส่วนนิดหนึง่งก็ตรงหนังมันเป็นเรียกว่าหนึ่งในลายของเปลือกเส้นของเนื้อ แค่กระดูกแคร่างกายถ้าหากว่าหน้าตาของใครรูปร่างของใครปราศจากหนังถูกตำรอนโลกถูกไฟโลกประจามเราจะเกิดความรังเกียจว่าบุคคลนั้นไม่น่ารักและสิ่งที่เรามองเห็นนั้นมันก็เป็นเนื้อทำไมเราจึงไม่รักเมื่อเรามองให้ลึกจากเนื้อเข้าไปถึงเอาไว้ว่าภายในตอนนี้ไปกันใหญ่ สเวด,ดุจาระคนดีปัสสาวะคนดีน้ำเลือกกดคนดีน้ำเหลืองคนดีน้ำน้องคนดีเลษจ,จำลาลคนดีที่มีอยู่ในร่างกายทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราหังเกียดทั้งหมดเราไม่เคยนึกรักของทั้งหลายเหล่านี้เจควาเจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในร่างกายของเรา น้ำลายที่อยู่ในปากเราอมคนได้กมืคนได้แต่คาบ้วนออกมาจากปากเรารังเกียจแจะมืน่นเพราะเราไม่อยากจะแตกนี่เราจะเห็นว่าอาการสามสสองที่ปรากฏในร่างกายมันเต็มไปด้วยความสกปรกการพิจารณาร่างกายเป็นอาการสามสิสองเป็นกายยกรานุสติกรรมฐาน การที่เจรณาเห็นว่ามันสกป,ปรกน่าเกลียดโสโครกเป็นของที่ไม่น่ารักเป็นอาสุป,ปรกรรมฐาน <c oughs> เป็นอันว่ากรรมฐานเรื่องสองวิการน,นี้องค์สมเด็จพระพิจมานทรงแนะนําให้ใทยพร้อมๆกันไปในขณะใดที่บรรดาเป็นพุทธบริษัทที่เจรณาใกล้ควรอยู่เสมอๆความจริงในตอนตอน้น จิตก็เรามันมั่วสมอยู่กับรธาคะกกเรแลรธธ้วก็รธาคะกกเรมานานมันก็อาจจะมีการทั้งการเผยเห็นว่าสวยปดตัวงามงามได้เป็นของธรรมดาแต่ด้วยว่าถ้าพิจารณาไปเป็นปกติทุกทุกวันวันหนึ่งใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีต่อนหนึ่งวาระแล้วได้จิตสบายก็พิจารณาเรื่อยๆไป จ,จิตใจธรรมดาทา้พุทธบริษัทก็จะเห็นตามความเป็นจริงเพราะเป็นธรรมดาที่จิตเราคบกับกิเลสสนนี้มานานจะเริ่มปฏิบัติเพียงแค่สุขณะหนึ่งวันสองวันเดือนสองเดือนเพื่อปราบปรามมาให้อยู่ย่อมเป็นของยากถ้ถ้าว่าถ้าเราเชื่อในองค์สมเด็จะตผูมีพระภาคใชอารมณ์ทรงอิธิมาท,ทั้งสี คือชันทะเรามีความพอใจในการที่จะพิจารณาขัน้าตามความเป็นจริง,งร่างกายของชายผู้หญิงทั้งหมดเต็มไปได้วยความสุขปรกอบการสามสิสอสุขปรกทั้งหมดวิริยะใช้ความเพียรเข้าต่อใต้กับอารมณ์ของความชั่ว ที่มันมองตรงกันข้ามกับความเนจริงร่างกายคนและสัตว์จะมีความสุปรกแต่มามันเห็นว่ามีความสวยสดงดงามแต่เมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ต้องหักข้ามอารมณ์ใจด้วยความเพียรต่อสู้กับความรู้สึกเดิมจิตจะตั้งใจสนใจไว้เสมอว่าราจะส่งอารมณ์ให้รู้ตามความเป็นจริงให้ได้ จะไม่ยอมอารมณ์ที่เป็นเอกลกษณ์คือความโง่เข้ามาบังใจมีบางสาไขา่คนไปตามกันแสบสัสวธรรมเีศน,นาขององค์สมเด็จพระจอมตรว่าที่พระพุทธเจากก้ากล่าวว่าร่างกายของคนมีอาการสาทสองจริงไหมถ้าเรามองไปเห็นแล้วก็รู้ว่าจริง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายของคนทั้งหมดเต็มไปด้วยความสุขสงบเอาตุภะในใจว่าไม่งามเราไม่งามไม่สวยจริงไหมหเราไปหาขิ้นส่วนในร่างกายขิ้นใดขึ้นหนึ่งที่มองเห็นว่าสวยให้ปรากฏนี่ไหมที่เราใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเมื่อพิจารณาไปตามอย่างนี้แล้วแล้วก็จะทราบชัด พระเจ้าแส่พระธรรมทีสน,นายพระองค์สมเด็จตโส่งสวัสดิ์ตรัสไว้ตรงตามความเป็นจริงประการเราเชื่อได้เชื่อได้แล้วก็ปรับใจตอนนี้ถ้าเราเห็นคนเห็นรลนะ่ะเห็นคนก็นดีเห็นสัตว์ก็ดีถ้าป่านหน้าเราไปอันดับแรกแต่องค์สมเด็จไปจอมใจให้พิจารณาตัวเองสะก่อน เช้าตื่นขึ้นมาก็พิจารณาตัวเองว่าร่างกายนี่มันไม่เป็นแท่งเป็นทึบมันเป็นชิ้นเป็นส่วนถ้ามันก็หาความสหาาความสะอาดไม่ได้จะม,มีความสกปรกโสโครกจะดูตรงไหลมนก็หาความสะอาดไม่ได้จะดูผิวหนังผิวหนังก็ดีแต่เฉพาะชำระล้างร่างกายทั่ขณะหนึ่งพอแค่เวลาล่วงเลยไปก็เกิดสิ่งโสโครกปอบคุณ สิ่งสกโคายนอกบ้างสิ่งสกโคายในบ้างสิ่งเหลือใครเป็นต้นเมื่อเกิดการร่างกายแล้วก็เกิดความดังเกียดก็ต้องรู้ว่าจึงทั้งหลายเหล่านี้มาอยู่ภายในร่างกายของเราก็พิจารณาต่อไปที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีสภาพมันก็ซากตกเคลื่อนที่ม่เหมือนกับส้มเคลื่อนที่ พิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอพิจารณาตัวเราให้เห็นเสียกอ่อนเมื่อเราเห็นว่าร่างกายองเราสกปรกร่างกายองเรามันเห็นยากเมื่อจิตไม่เกิดเป็นเอกตารามรู้มีความโลภติเสนอทเหมือนว่าร่างกายของเราทุกสิ้นทุกส่วนมันสกปรกโสโคราที่ดีไม่ได้ต่อไปกุณมองเห็นร่างกายของใครก็ตามมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น เมื่อเห็นว่าคนอื่นและสัตว์อื่นสกปรกเช่นกับตัวเราภราธ่าความกำนัดจินดีในการปรารถนาในการสัมผัสระหวา่า,างร่างกายจึ่กันละกันมันก็หมดไปทั้งนี้เพราะอะไรความรักจะเกิดวันได้เพราะอาศัยที่เรา็นว่าสวยสด,ดต้นตามถตาเมื่อว่าเกิดเห็นว่ามันสกปรกขึ้นมาเราก็เกิดความรังเกียจความต้องการก็ไม่มีข้อนี้จยบรมมาให้ฟัง สมมติว่าใครเขานำสิ่งโสโครกมอยู่จาระประสัสสาวะดะของเนา่าหอถุงผ้าแพรที่มีความสวยสดงดงามมาแล้วก็ประดับรนปปดาที่แก้วแหวนเงินทองแก้วเปล่าถ้าหาว่าเรายังไม่เห็นของภายใดเพียงใด เราก็เห็นว่าของนั้นพอนั้นมีความสวยสดง,งามน่ารักน่าปรารถนาเป็นที่น่าพอใจอาจจะให้ราคาสูตางตามความต้องการแต่ถ้าว่าบังเอิญที่เราเจอเข้าไปแตะต้องขอ,งของนั้นถ้าเราทราบว่าภายในวนะันเป็ของโสโครกมีอุจาระเป็นตนมีใครบ้างที่จะต้องการมีไหม เราไปเห็นได้ว่าไม่มีไม่มีใครต้องการด้เรื่องนี้ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตธรมานบรมศาสตร์ธรดามีชีวิตอยูยย่ในสมัยนั้นสาวก็อาองสมเด็จพระบรมมกุบวชไปไปรับปาจ็านาสิมาเห็นนาสิมาสวยเกิดความรักใครถึงกับไม่กินไม่นอน มีความปรารถนาอยากจะได้นางคิดิมาต่อมาไม่ทราบปลายปว่านางคิดิมาตายพระเจ้าพินิษารสรงถวายบังคมกราบทูลนองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ปล่อยศพนางคิดิมาไว้ก่อนเมื่อขึ้นเอิดดีแล้วแลีมีน้ำเหลืองไหลโสมทั้งกาย องสมเด็จพระจอมใจจึงบอกว่านนท์บอกว่าเราจะไปเยี่ยมนาสิดีมาแต่ไม่ได้บอกว่านาสิรีมาตายถ้ารบรรยากาศใทชาตหลายไปเดียวกันพระองค์ที่เป็นปุถุชนนึกถับนางสุนาสิริมาคนนั้นดีใจล้างบาปท,ที่ข้าวบูดมาหลายวันไม่กินข้าวแต่งกายชำระร่างกายดีไปกับพระพุทธเจ้าว พอไปถึงกอนแล้วเห็นร่างกายของนางสุบิมาขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียลดปิดก็สลบคิดว่ามาสองสามวันนี้เราเห็นนางสุบิมาสวยเราคงปรารถนาอยากจะได้แต่เวลานี้นางสุบิมาไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรที่ยันน่ารักองค์ส็จทก็พู้มีพระภายเจา้าจะให้ไปเจา้จาเป็นเลขา ประกาศขายนางสิริมาว่าใครอยากจะรับศพตั้งเอาหนึ่งพันเป็นอันว่าไม่มีใครต้องการทีหลังก็ประกาศให้กับเปล่าก็ไม่มีใครเอาต่อมาทัา้งประกาศว่าถ้าใครรับศพไป,ะปจะแถมเง,งินอีกหนึ่งพันก็ไม่มีคนเอาทั้งนี้เพราะอะไรความจริงมานางสิริมามีชีวิตเป็นสตรีที่ทําให้จิตของบรรดาผู้ชายทั้งหลายมีความหลงไหลไฝฝันราะความง,งาม แต่ว่าพอตายได้เพียงสามวันก็ดูอะไรไม่ได้ข้อนี้คนดามทุกๆสัตว์กันหลายจ้พิจารณาว่าสิ่งที่หลั่งไหลามาทางด่างกายภายนอกหนึ่นพวนั้นความจริงไม่ได้มาใหม่ไม่ใช่่าตายได้จึงปรากฏเนื้อแท้จริงๆแล้วของเหล่านี้มันมีอยู่ในร่างกายพวกเราพราองนั้นไม่นาฏีมามีสภาพอย่างนั้นก็เกิดที่ิีทาย,ยางความเบื่อหน่าย ไยในไม่ช้า,าก็มารุมาผลนี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าเราจะปราบรายฆาจริญจิตที่รักสวยรักงามเคยพิที่จะดณาร่างกายของเราเป็นอาการ32ที่มสุตรปรกถ้ามันไม่แน่นักก็ไปดูสัตว์ตายคนตายที่ก็มีน้ำเหลืองไหล ถ้ามีปิ่นเหม็นก็เจรณาตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนนี้กับร่างกายเรามีสภาว่าเสมอกันเมื่อร่างกายของเขาเป็นอย่างนั้นร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนเขาและคนดังสับในลกก็มีสภาพเหมือนกันธรรมดาทางพุทธบริษัทที่เจรณาอย่างนี้นั้นไว้เป็นปกติภายใน,นไม่อชาจิตจจะเป็นเอกาตอารมณ์ เรานิยมเห็นตามความเป็นจริงอารันดาท่านพุทตบริษัทชายิงการเวลาที่จะแนะนำก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปเขาบรรดาท่านพุทตบริษัททั้งหลาย,าายลลตั้งกายตรงดำโรจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอติยาสายา้นกว่าจะได้ยินเึ้นญาณบอกบทสิลาย